ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งกลางป่าลึก ทางภาคเหนือของจังหวัดประเทศไทย เขตชายแดนไทยพม่า มีบ้านหลังเล็กๆแห่งหนึ่ง อาศัยอยู่โดยแม่และลูกชาย ขณะนั้นเป็นเวลาเช้าตรู่ ไม้กำลังจัดแจงเตรียมห่อข้าวและอุปกรณ์ล่าสัตว์ เพื่อที่จะไปล่าสัตว์ในป่า อ้าว เอ็งจะไปไหนอ่ะ ไม่กินข้าวก่อนละลูก แม่ของไม้ถามขึ้น ไม่ละแม่ เดี๋ยวมันจะสายเอา เดี๋ยวผมไปกินในป่าเอาดีกว่า เออเออ ตามใจเอ็ง แม่พูดพร้อมกับส่ายหัวด้วยความละอา หลังจากพูดคุยและจัดแจงของเสร็จ ไม้ก็ได้เดินเข้าไปในป่า เอ้ย วันนี้ทำไมไม่มีสัตว์เลยสักตัว แปลกมากเลย ไม้พูดกับตัวเอง ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆ จนถึงเขตชายแดนไทยพม่าโดยไม่รู้ตัว ขณะที่เขากำลังยืนพึมพำกับตัวเองอยู่นั้น ได้มีกวางแม่ลูกอ่อนคู่หนึ่งกำลังเดินออกมาจากพุ่มไม้ เมื่อเห็นดังนั้น ไม้จึงค่อยๆย่องตามไปด้วยความเงียบ เพื่อที่จะหมายเอาชีวิตของมัน แต่ทันใดนั้นเอง ไม้ก็ได้เหยียบเข้ากับกิ่งไม้แห้ง เสียงดังกรอบ เมื่อแม่กวางและลูกของมันได้ยินเสียง มันจึงรีบวิ่งหนีเอาชีวิตจากพญามัจจุราช หนีเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆ เมื่อไม้เห็นดังนั้นจึงตั้งสติได้ จึงได้รีบวิ่งตามไป มาถึงหน้าถ้ำแห่งหนึ่ง แถวนี้มีถ้ำด้วยเหรอเนี่ย ปกติมาหลายครั้งไม่เคยเห็น เพิ่งจะรู้ว่ามีถ้ำ ไม้พูดกับตัวเอง สงสัยมันจะหนีเข้าไปในถ้ำนี่ละมั้ง อ๋อ เดินตามเข้าไปดูดีกว่า เมื่อคิดได้ดังนั้นไม้จึงเดินตามหากวางแม่ลูกคู่นั้นเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆ จนลึกเข้าไปในถ้ำ ขณะนั้นเอง ขณะที่ไม้กำลังเดินตามหากวางอยู่นั้น ก็พลันได้ยินดังแปลกประหลาด เหมือนมีอะไรใหญ่ๆหนักๆ กำลังเลื้อยครูดไปกับพื้น เสียงดังครืดครืดซ่าซ่า ด้วยความแปลกใจ สงสัยและหวาดกลัว เขาจึงกวาดสายตาไปยังที่มาของเสียงนั้น และเมื่อเขามองไป สิ่งที่มองเห็นอยู่ตรงหน้าของเขานั้นก็คือ งูยักษ์ขนาดใหญ่ ตัวเท่าต้นตาล ตาเหมือนงูจงอางทุกอย่าง แต่มีหงอนอยู่บนหัวและมีดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาด้วยความไม่พอใจ ชิบหายแล้วไง ทำไงดีวะเนี่ย ไม้พูดขึ้น วันนี้สงสัยไม่รอดแน่ๆ เมื่อเห็นดังนั้น ไม้ถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น หลับตาด้วยความกลัว คิดว่าคงไม่รอดแน่ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหญิงสาวกวาดมาว่า หยุดเดี๋ยวนี้อย่าไปทำร้ายมนุษย์ เข้าไปในถ้ำซะ นี่อาจจะเป็นเสียงสวรรค์สำหรับไม้ก็ได้ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หญิงสาวลึกลับคนนั้นเอ่ยถามไม้ อ๋อ ผมมาล่าสัตว์แล้วมันหนีเข้ามาในถ้ำ ผมก็เลยตามมันเข้ามา ไม้พูดด้วยความกลัว พร้อมกับเสียงสั่นเครือ คราวหลังอย่าเข้ามาที่นี่อีกนะ รู้ไหม ที่นี่มันอันตรายมาก ถ้าเราออกมาไม่ทัน เมื่อกี้เจ้าคงตายไปแล้ว รีบออกไปซะ ครับครับครับ ไม้รับปาก พร้อมทั้งรีบเดินออกไป ด้วยความตกใจกลัว เมื่อมาถึงบ้าน ไม้ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในภายในถ้ำนั้นให้แม่ของเขาฟัง ฮะ ลูกเผลอเข้าไปในถ้ำนั้นมาเหรอ ใช่ครับแม่ มีอะไรเหรอ ไม้ถามด้วยความสงสัย ก็ถ้ำนั้นน่ะ ไม่มีใครเข้าไปนานมากแล้ว เพราะที่นั่นมีชื่อว่าถ้ำนางคอย มีเรื่องราวตำนานที่น่าสะพรึงกลัวปนน่าสงสารอยู่ ดีแล้วล่ะที่ลูกปลอดภัย คราวหน้าลูกคงไม่โชคดีแบบนี้แน่ๆ คราวหลังอย่าไปอีกล่ะ ครับครับแม่ ไม้รับปากแม่ พร้อมทั้งเก็บความสงสัยไว้ในใจว่าหญิงสาวผู้นั้นเป็นใคร และก็คิดว่าเขาจะกลับไปอีก เพื่อจะพิสูจน์ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำตอนที่ 2 ต่อไป